เขียนแบมทั้งสองทั้งสามเลยได้ไหม
ต้องลืมแผนสุขศึกษาครูแล้ว
ฮะ เขียนแบมทั้งสามเลยได้ไหม ได้อยู่เนาะเป็นบางอันเนาะ กิตยาภรณ์ทั้งสองทั้งสามช่องเลยนะ
ทำอะไรก็ทำ
แพทย์แผนไทย
สำหรับน้องที่น้องยุพารักษ์ที่เสียชีวิตนะคะ การจัดตารางปฏิบัติงานของพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยในอะค่ะเราจะจัดตารางงานแล้วก็ดูเวรเป็นเช้าบ่ายนะคะตอนเมื่อเกิดเหตุน้องขึ้น เวรเป็นเช้าบ่ายนะคะตอนเมื่อเกิดเหตุน้องขึ้นเวรกะดึกนะคะคือขึ้นตอน
นวดประคบ นวดประคบ
ยี่สิบสี่นาฬิกาตอน ยี่สิบสี่นาฬิกาแล้วก็ต้องออกเวรแปดนาฬิกานะคะ ซึ่งการจัดตารางปฏิบัติงานของน้องนี่เราใช้เกณฑ์ของสภาการพยาบาลค่ะ คือให้มีชั่วโมงการทำงานที่ไม่เกินเกณฑ์คือ หกสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แล้วก็ขึ้นเวรบ่ายดึก ติดต่อกันไม่เกินสามวัน ซึ่งจากการตรวจสอบตารางเวรของน้องแล้ว ก็ไม่พบว่ามีเกณฑ์ที่กำหนดค่ะอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะคะก็มีวันหยุดน้องเป็น พยาบาลวิชาชีพรายวัน เราต้องให้น้องปฏิบัติงาน ยี่สิบสาม วัน น้องมีวันหยุดในเดือนนี้มี แปด วันนะคะ ซึ่งน้องก็ได้หยุดตามเกณฑ์ค่ะส่วนด้านสุขภาพจากที่เรารับพนักงานบุคลากรทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลของเรานะคะ เราจะมีการตรวจสุขภาพร่างกายทุกคนนะคะก่อนทำงานนะคะ ก็พบว่าการตรวจเรานัดของน้องปกติดีค่ะ
เรา เราดูแลเรื่อง ค่าเยียวยานะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่ทุกคนของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด มีการเสียชีวิตเราก็จะเยียวยาครอบครัวหนึ่งแสนบาท
เป็นอะไรอ่ะ
พยาบาล
นะครับ
นั่นเนี่ยเขา
ในส่วนของ
วูบ
เป็นอะไร
โรงพยาบาลก็จะ
วูบ
ช็อก
ดำเนินเรื่อง ค่าใช้จ่ายในงานศพนะครับ
อยู่เวรนานอยู่เวร
ขั้นตอนนะครับ
ควงเวรหลายวันแล้ว
การต่างๆนะคะภารกิจด้านการพยาบาลแล้วก็มีสวัสดิการในการที่จะเป็นเจ้าภาพงานศพ
ไม่คุ้มเลยชีวิตเนี่ย
เองแล้วก็มีโรง ด้วยนะคะในการช่วยเหลือ
แลกกับงาน
นะคะจะเป็นกลุ่มงานต่างๆในโรงพยาบาล
ไม่มีใครมาดู
แบ่งทุกกลุ่มงานนะคะก็จะช่วยเหลือแล้วก็ในเรื่องของการทำบุญก็จะมีเจ้าหน้าที่ ประชาชนอยู่ข้างในนะคะ ประชาชนจะไม่มีบ้านอยู่แล้ว แล้วไทยทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ และและที่นี่เป็นแผ่นดินของกัมพูชาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไทยมาเอาไม่ใช่ของไทยนะคะเป็นของกัมพูชาและไม่ใช่ เอ ไอ ด้วยค่ะ แล้วประชาชนเดือดร้อนจะไม่มีบ้านอยู่แล้วค่ะ
เด็กน้อยยังรู้เรื่องเลย
คนกล้าเอาความสามารถในการเล่าเรื่อง storytelling ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดีในเชิงบวกเนี่ยจะน่านับถือมากเลยนะ
เขาเชื่อแบบนั้นจริงๆคุณผู้ชม นี่ขนาดว่าเรียนที่ไทยจนพูดไทยได้คล่องขนาดนี้
ชัดเลยอ่ะ
ภาษีของพวกเราทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมทั้งค่าอาหารเอ่ยค่าหนังสือเอ่ยค่าเครื่องแบบเอ่ยแล้วจนวันนี้เด็กคนนี้มา เป็นสสมาแล้วค่ะหนึ่ง
อืมมันยังไม่ได้เขียนมีสองอัน นี่อะไรอ่ะ อ๋อตัวอย่าง การอบสมุนไพร อบสมุน
อันนี้ป้าเขียนถึงปีงบไหนเนี่ย
ทั้งหมดเลย ใช่ไหมนั่นน่ะตุลาหกเจ็ดแล้วก็ตา มกรามกราถึงวันที่ สิบสองใช่ไหม
ตุลาหกเจ็ด
เขียนแล้ว
ใช่ไหม
เออเปิดเปิดดูแล้วมันมีอบหม้อเกลือเอออะไรนะ ทับหม้อเกลือมันมี
สองห้าหกเจ็ด
อืม
แล้วก็หกแปดใช่ไหม
อืม ทำรูปเล่มแล้วเหรอ ทำเล่มแล้วเหรอ
ทำได้ไหม
ต้องเข้าเล่มนะอ๋อสอดอันนั้นนะ
ยังไม่แยกเป็นไหนใครแบ่งมา มกรานี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
นั่นแหละทำถูกแล้วป้าติ๊กไว้สิบสอง สิบสามเธอจะประเมินพรุ่งนี้ไม่รู้ <laughs> ลงวันลงเดือนวันละ
ถ้ามีแผ่นนึงให้หน่อยสอดสองแผ่น
ของอะไร
เอาไปสอดให้หน่อยดูสองห้าหกเก้า
นางสาว กิติยาพร ถงเอ้ยเอ๋ ทำงานทำงานเหลือกี่ใบอ่ะ อันนี้เหลือสองสามใบ สวยเนาะ สี่สิบก็ได้ค่ะ
พอยอไม่มีอ๋อพอยอไม่มีสามสิบเอ็ดวัน
มีเออ พอย
สองเดือนเว้นสองเดือนเว้น
สามสิบ อืม
ทำไมของคนอื่นเขาถึง
อืม
เขียนเอาอะ
ใช่
อุณหภูมิที่ใช้อะไร
ของพี่บุ๋ม
ของคนอื่นเขาเขียนเอา ใครเป็นผู้เปิดตู้อบ พรุ่งนี้เปิดตู้อบไว้เลยพี่
อืม
บ่ายโมงก็ได้เลย พอมาเราคนสุดท้าย ไม่ส่งการบ้านอีกแล้วแน่เลย
เงียบดีแท้เนาะ ไม่มีรถไม่มีอะไร ดีแท้ <coughs> การนวดไม่มี จ่ายยาไม่มี นวดกับจ่ายยา ให้แบมไปเลย จอจานสวยสุด จอจานมีอะไรนะ มีการตวัด ก็ไก่ขี้เหร่สุด <laughs> เขียนว่าไก่ไม่สวย สวยจะจอจานจันทง สวยค่ะ ใบสุดท้ายแล้วค่ะ การนวดให้นวด ปวดกล้ามเนื้อ บ่า เป็นมา นวด อืมจะทำกันสองคนเนาะ โอ้ย มันทำช่วยกันมันไม่ยากหรอก
อืม คำพูดคือ
คนสบายก็สบาย
เข้าใจไหมว่าคำพูดที่ได้คือ อ่ะก็น้องไม่เห็นน้องบอก กูก็ไม่บอกกูก็
มันต้องอาสามั่งไหม มันต้อง
ไม่ คือบอกนะป้าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาว่างหรือเขาไม่ว่างใช่ไหม
ต้องถามอ่ะบางที อืม ต้องถามมีอะไรให้ช่วยไหม
เสียหายกันไหนเบิ่งปุ่นกับกำเฮิงเฮิงกับกำเฮิง
อืม เสร็จแล้วค่ะ มีอะไรอีกนะ หิวข้าวแล้ว ไหนเอาไหนมาอีกไหนเดือนไหนอันนี้คือ
อุณหภูมิมันต้องมีสองตู้
อ่ะไหนว่าตู้นั้นพังอ่ะ
ไม่พี่ยามบอกไม่ต้องบอกว่ามันพัง
เหรอ เพราะว่าเราประเมินสองตู้
อันนั้นหกเจ็ดหรือหกแปดนะป้า
เพราะว่าเราประเมินสองตู้
หกเจ็ดหรือหกแปดนะ
ไหน
อันที่ป้าถืออยู่นะ
หกเจ็ด น้องนะอันเก่าอ่ะที่เราทำ
นี่มันต้องมีสองตู้
อ๋อมี ต้องเขียนใหม่ใช่ไหม
ติ๊กเลยหนูติ๊กกันไว้แล้ว
อันนี้อะไรก็ไม่เข้าใจอ๋อนี่เดือน เดือนนี้ก็
หนูติ๊กกันไว้แล้ว
เออทำกันไว้แล้วใช่ไหม สุดยอดค่ะ
ฉันลบแล้วลบอีก
<laughs>
ผมผ่าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> ตื่นมาจะตาดำ
ใคร
<laughs> เป็นหมีแพนด้า แต่งตัวหลอกหน่อยดีกว่า ตาดำมีแพนด้าเลยนอนดึก ไม่ไรหรอกนอนก็ ตีสี่นี่รู้สึกตัวแล้ว
ธันวามีกี่วัน
สามสิบเอ็ดนี่แม่คอยก็
มกราล่ะ
ก็คมไงคือคมทางไหนอ่ะ
โคมสามเอ็ดเยือนสามสิบเนาะ
อืม แล้วก็กุมภาดูแต่กุมภาแหละ ว่ายี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด ไหนนะเธอใส่กุมภาให้ฉัน โอ้เก่งมากค่ะ
โทรศัพท์ขึ้นดังเลย อะไรเนี่ย
หิวข้าวแล้วแม่
เดือดร้อนเหรอ
ไม่ต้องไปทำอะไรนะ อันนี้กินอาหารญี่ปุ่นแล้วอันนี้ ญี่ปุ่นจ้ะอาหารญี่ปุ่นนะคะวันนี้ ทำงานอยู่
หรือว่า
อุณหภูมิถึงกันยาแล้ว
เดี๋ยวหนูจะให้พี่ช่วยทำลองดูเออมาที่ไหมล่ะ เดี๋ยววันนี้พี่กลับบ้านนะอืม
พี่ยาวกลับไปกินข้าวบ้านกับแม่
เมื่อคืนหนูก็นอนที่บ้าน
แม่ ทำแกงปลา ไม่เป็นไรหรอกคนช่วยจัดโต๊ะจัดอะไรให้ก็ดีแล้ว
ก็ยังดีไง
ช่วย ช่วยแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
แต่คนไม่ดีมันก็พูดไง
พี่สันได้ทำ เมี่ยงไหมเนี่ย
ไม่ได้ทำเพราะว่าแม่หนูไม่ได้เก็บผักเก็บอะไร
เดี๋ยว
อืม
ก็จะเอาตะลิงปิงมา ตะลิงปิงแล้วก็มีกล้วย
มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเป็นในเมี่ยงมันก็มีกล้วยมีแต่
ไม่มันต้องเอาของมาให้เขากินถวายกินด้วยเหรอ
มัน จริงๆมันไม่ต้องทำก็ได้นะแต่เขาก็อยากเสนอนะ
อืม ไม่ไม่ต้องทำไม่มีตังค์
เออไม่ต้องทำก็ได้ไม่เป็น เขาไม่ได้ประเมินอะไรเรากับตรงนี้เลย
อืม
เขาประเมินเรื่อง
ก็ดูผลงาน
การให้บริการส่วนอื่น ไม่เป็น ถ้าแกชอบทำ
จะทำอะไรมาด่าฉันว่า เฮ้ยก็ไม่เอามาเออก็ไม่ต้องทำอืมว่านะ
อืม
อ้าวก็แม่ครูไม่ได้เก็บจะให้กูทำยังไง ตะไคร้ที่บ้านไม่มีเหรอถามหน่อย
เออ ก็ซื้อมั่งไม่เป็นไรหรอก
อืม
ป้าเข็มหมุดป้าอะไรป้าก็ซื้อไม่เห็นเป็นไรเลยบางครั้งมันแบบ เล็กๆน้อยๆนะจะไป รอแต่เอาประเมินก็ต้องใช้เงินกลางหมดเลยอ๋อ ตะไคร้บ้านตัวเองไม่มีไม่มีเหรอไม่มีก็ ซื้อเอาก็ไม่ถึงสิบบาทหรอกห้าบาทก็เยอะแยะ
ไม่รู้หรอก อย่ามาว่าหนูนะ
ปลาร้าก็มีอยู่แล้วในครัวเยอะแยะ ไม่ได้มองว่าน้องเขาต้องทำอะไรเยอะแยะนะ
ไม่ได้มองว่าฉันใช้เงินเท่าไหร่ ไม่ได้มองว่าฉันว่างไหม
ทำในมือยังไม่ได้ว่างเลยเนี่ยมือยังไม่ได้ว่างเลย เช้าเช้าก็ต้องมาถูพื้น ล้างห้องน้ำ ห้องน้ำล้างไว้แล้วแหละแต่ก็ต้องดูอีก
อันห้องชายห้องหญิงนั่นป้า
ยังไม่ได้ทำนะ
อันป้ายมันอยู่ไหนมีป้าย
ไปไม่มีนะมีแต่
ห้องสุขาหญิงอ่ะ
มีแต่ห้องชายห้องหญิงนะทำหน่อยสิแต่ว่ามันต้องถ้าอย่างนั้นก็ต้องเอาป้ายอัน หินอ่อนนั่นนะออกป้ายที่เป็นการ์ตูนนะ
ไม่เป็นไรอันมีมีแล้วอันมีแล้วโอเค
มันมีแต่ฝ่ายเดียวมีแต่ฝ่ายชาย
นั่นแหละเดี๋ยวหนูจะทำให้หนูได้ทำ
ฝ่ายหญิง เธอไม่ต้องนอนเลยใช่ไหม
ฉันไม่เคยนอนหรอก ตั้งแต่คืนที่ต้นแบบแล้ว
อืม โอ้ยแม่เอ้ย เงินเดือนเท่าไหร่นี้
หมื่นหนึ่งพอเอาไปใช้หมด เนาะ
ได้เท่าพวกไอเอิญก็ไม่สู้ตายวะเนี่ย
ตายตายคาที่ เออนะ
สองหมื่นแปดเขายังไม่สบายสบายเลย
พอเขายังให้ค่าเวรค่าอะไรเลย
อ่ะเอาเอานะ
ทำไมเธอติ๊กเร็วจัง
เออไม่อยากอะไรเออเอาแปดแปดเอามาแล้วยัง
โอ้ย อะ
หกแปด อ่ะใส่
เนี่ยนี่เนี่ยเอานี้ไปใส่
อันนี้คืออะไร
ใส่ไว้ตู้อบ
อันนี้คือปัจจุบันใช่ไหม
อืม
ปัจจุบันนี้ นี่ อุ้ยเขาปิดแล้ว ออมปิดแล้วอ่ะ
อยู่ใส่ เออเต็งโตรอน้องไปเพื่อน
อ้าวแล้วพี่ยอม พี่ยอมกลับบ้านคนเดียวเหรอคุณน้าไม่ได้กลับนะ ไฟยังเปิดอยู่ หนึ่งหกเจ็ด ได้อีกหมดยัง ไม่เคลียร์คนไข้เลย
หนูก็จะไปหาหมอพื้นบ้านก่อน นี่ลูกเล่นมันต้องใส่เฉพาะด้านนี้ โปรบันทึกอะไรเหรอ อันนี้ไม่พึงประสงค์ เรื่องนี้ กำลังเดิน อ่ะอยู่ไหนไม่มี นี่อ่ะ ยิ่งรีบยิ่ง รีบเลยดู อันตรายมาก
แค่ของไทย ขอตัวก่อนนะคะ